นี่ไงป๊อตรอเลี้ยวลูยี่ป๊อต
มาดิ
เอาปะเฟี้ยวอยู่นะกูว่าเล่นลูอี้รอเลี้ยวดีกว่าทุกคน กูเวล2เล่นในบูได้เนี่ยไหวอยู่ปะวะ
มาดิ
ว่าไหวอยู่นะ วางไว้
พี่โล
ยากวะยากวะ
ยัดแบบไม่สนใจอะไรอ่ะ พี่มีหยุดป้อมปะ
เหี้ยมีแต่กูจะตายก่อนวะ
ไว้
จีน่าไปอาบน้ำลูก อัวไม่น่าเข้าไปนัวเนียกับคนข้างในเลยว่าตายเลยครับพี่น้องกูต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆวะ เล่นอะไรดีฉันขอเล่น support นะเพื่อน ฉันขอเล่น
เอา
ไม่ผมขอ support ผมมา3ขอ roam นะ ไงการมา3เป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าสมมติว่าใครอยากได้ตำแหน่ง jungle ตำแหน่ง roam นะครับพิมพ์ไปครับผมมา3
แล้วก็โดนแย่ง
คุณบอกว่าแบบสมมติว่าคุณมาคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกคุณก็บอกเลยผมมา3ผมขอป่าอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้หรอกทุกคนก็คิดว่าคุณมา3ครับ นี่ไงป๊อตรอเลี้ยวลูยี่ป๊อต
มาดิ
เอาปะเฟี้ยวอยู่นะกูว่าเดี๋ยวกูวาง ulti ไว้ตรงวงมึงต่อเลยมึงเล่นปุ๊บมึงกลับไปแล้วมึงกลับมาใหม่ <laughs> เล่นลูอี้รอเลี้ยวดีกว่าทุกคน เฟี้ยวอยู่นะรอเลี้ยวลูอี้ combo ใหม่ครับบังเกิดขึ้นมาแล้ว
มาข้างหน้าโลก
ตัวแมนอยู่แอลขวาโอเค เอาแอลซ้ายละกันเอ้ยรอเลียนไปทำอะไรอยู่นั่นน่ะไอ้เคลียร์กลางก่อนนี่ป๊อต ไหวปะวะวันเดอร์กับรอเลียน
มันเริ่มแดงปะเนี่ยพี่
ถ้าเริ่มแดงก็ไม่ไหวนะ ต้องถอยวะไม่ไหวไม่ไหวคู่นี้แม่งเถื่อนอยู่ ฮีโร่เรายังกากอยู่เลย
ผมไปช่วยได้ผมไปช่วยได้
เฮ้ยวันเดอร์เต้ถ้าช่วยได้ก็วันเดอร์ผมไม่ได้แล้วมันถอย
ลงมาอยู่ไอ้ลิโป้เริ่มแดงลิโป้เริ่มแดง
นึกว่ามันจะบวก โอเคโอเคดีแล้วกูใกล้2แล้วเดี๋ยว2เดี๋ยวน่าจะไปเล่นในบูมันได้อยู่นะป๊อต
เออ
ไม่เครียดเลยร้านแดงไม่ได้เมื่อกี้ อยากแดงไม่ได้วะ
กูเวล2เล่นในบูได้เนี่ยไหวอยู่ปะวะ
มาดิ
ว่าไหวอยู่นะ วางไว้
พี่โล
ยากวะยากวะ เกินมาปอด
เอาพวกคุณจะตายกันเหรอ
เต้ตัดคลิปหลังป้อมมาเต้
ได้
รับกลางแล้วกันนะ
เยี่ยมมาปิดเรานะเต้
ขึ้นไปปิดแล้ว
เอากลับเร็ว
มา
มา
พร้อม
พร้อมแล้ว
อ้าวเล่นลิงไอ้เหี้ยที่เล่นนะบอกเลย ไอ้เหี้ยที่ถ่าย คือไก่
สวย
ไปไหนเที่ยวไปตัวละ
เมื่อกี้มีใครกลับไปบ้างปะวะ
ผม
โอเคเพราะกูวางไว้แล้วกูวางกันตีต่อเลย
ผมเกือบตายผมกระโดดเข้าวง
ไม่รู้เลยว่าพี่อยู่ตรงไหนเมื่อกี้
เอาเองไม่มองแมปอ่ะเฮ้ยมันขึ้นไปในที่แมปว่า
เฮ้ยกูมีปิดป้อมนะเต้เอาปะ
นะได้
ไม่ได้ปะ
ไอ้ที่เสียนี้มันไม่ได้มา
แต่นี้มันไม่ได้รู้กับเราไง
ก็พี่โน่ไม่ได้ชวนเทนนิสไง
ใช่ ช็อตเมื่อกี้ตอนที่กูไม่ได้บอก
พี่โน่มาบนไหม
skill 2เพราะกูโฟกัสตัวเองเท่าไหร่กูก็จะตายเหมือนกันเมื่อกี้ ปอกูมี skill 2ข้างในให้นะ
วางเลยพี่
ไอ้เหี้ยแทงว่าไม่อยู่ เอาใครแทงวะ
กู
นี่จะเข้าไปแทงให้ซะหน่อยครับ
ไม่เป็นไรกูหลบ
เอาคุณ Tony
ป้อมแล้ว ทำพี่กูเหรอ พี่กูเหรอ
กลับบ้านไปรีก่อน อ้าวได้กลับไปรีสรุป แม่อันติกูจะหมดไงกลับไม่ทัน
<laughs>
เฮ้ยรอเลี่ยนอะไรวะน่ะ
นี่ไงเหี้ยปลาไปยิง
แดงมันเกิด
กิบบี้หยุดป้อมเอ้ยพี่ยัดบนได้พี่
กูไม่มีอันตินะบอกก่อน
ไม่เป็นไรพี่มีหยุดป้อมเนี่ยเล่นหน้า
มี หยุดป้อมอยู่มีหยุดป้อมอยู่แต่ไม่มีอันติแค่นั้นแหละ ถ้างั้น
มาหลอดเรามาด้วยไง
เฮ้ยวันเดอร์มันโดนตอดอยู่
เดี๋ยว
ยัดดิพี่
เอาให้
แป๊บนึงปิดป้อมให้ปิดป้อมให้แล้วปิดป้อมให้แล้ว สวย สวยครับ5 วิเมียนเตะเฮ้ยซูปเนี่ย เฮ้ยกูวางวงกูวางวง
โอ้โหลิปโป้
เอาอีเซนี้กลับมาอีก
ให้มันกลับมาได้
ลิปโป้หัวสองทีตายเลย
จะได้ไว้ที่ถ้ากลับได้นี่โคตรสวยเลย
เอ้ยแต่ถ้าเป็นลูอี้ก็ไหวอยู่
อืม
ยัดแบบไม่สนใจอะไรอ่ะ พี่มีหยุดป้อมปะ
เหี้ยมีแต่กูจะตายก่อนวะ
ไว้
ปาจีน่าไปอาบน้ำลูก อัวไม่น่าเข้าไปนัวเนียกับคนข้างในเลยว่าตายเลยครับพี่น้องกูต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆวะ เดี๋ยวรอคลิปรอบหน้าก็ได้ปอดเอ้ยข้างล่างโดน
ต้องมีคนเกียร์กลางให้ผมอ่ะ
มาเราเคลียร์ด้วยกันก่อนก็ได้ เอ้ยกูคัดล่างจะเล่นตรงป่าบูนะกูจะคัดล่างนะ
นี่มาดี
ได้ผมจะเข้าทางข้างแล้วกัน มาหยุดป้อมไม่หน่อย
อยู่ป้อมอยู่ป้อม
วางวงไว้ตรงป้อมนะ เผื่อใครจะกลับวางไว้ก่อนไว้ก่อน
โผล่ไปแล้วเหรอ
กูแดงป้อมอยู่ไงป้อมมันยิง
เล่นขวาต่อปะล่ะคีบขวามาอีกเวฟป่ะน่ะ
มาดิ
ได้ได้
มาอยู่ เจอวันเดอร์เต้ไหวปะน่ะ
ไหวป่ะ
สวย
เหี้ยดอกทาง
พี่โน่ตีเลยเปล่า
ไม่ไหววางวงไว้ป๊อตแต่วางกระติไว้อยู่เปล่าวะ
ไปเลยมันโทรกลับไป
เฮ้ยเซเนสเล่นแล้วเฮ้ยฮัลโหลเซเนส แลกเลือด
มีโปรตีโปรอะไร
เออลิโป้ไล่ตีเซเนสแตก
อ้าวกิวว่าว
วางวงไว้ให้นะเต้ข้างๆอ่ะ เผื่อไว้ กูมีปิดป้อมตรงกลางนะโหล
16วิผมเกิด
เดี๋ยวปิดป้อมให้เซเนสก่อน เซเนสจะเข้าไปเล่นในป้อมเขาเฉย
มาดิเหี้ย
ไปผมเกิดแล้วพี่โน่ผมเกิดแล้ว
โยกเร็วครับ
วางวงไว้ข้างในเซเนเทียวางวงไว้ใครจะกลับมาได้
เหี้ยกูดิฟจัดเลย
บูบูบู
ที่มันมีไวโอด้วย
10 วิมีอันตีนะยังไม่มีอันตีนะ สวยเต้
ว่าใส่สุด
กูแบบปิดปั๊ม
มีปิดป้อมนะมีปิดป้อม
ไปมึงออกมาดิ สองวิสองวิเล่นได้สองวิเล่นได้เล่นเล่นเล่น
โอเคโอเควางวงไว้ตรงตีนมึงอะ วางอันตีแล้วด้วยวางอันตีไปด้วย ปิดป้อมให้แล้วด้วยปิดป้อมให้แล้วด้วย วางวงไว้ตรงหลังมาลอสวางวงไว้ตรงหลังมาลอสเผื่อมีใครจะกลับไม่มีเอ้ยมีล้างมีล้างอยู่ สวย วางวงไว้ตรงไงตรงข้างข้างเซเนสอะข้างหน้าเต้ โอ๊กถ่าย วางวงไว้ตรงหลังไอ้ป๊อตวางวงตรงหลังป๊อต อันตี10 วินะกวนตี10
ไม่กลับตึ้ง
วิอะ วางวงหลังไอ้ป๊อตเหมือนเดิม7 วิมีอันตีถอยมันก็ได้นะ
ไปแล้วจู้ยังจะตาย
เฮ้ยเต้โดน
ไม่โดนไม่โดน
เฮ้ยเราเล่นตีเต้ วางวงไว้ตรงมาลอสวางลงมาต้องมาลอส
มาดิ มาดิ
วางวงต้องมาลอส
เอากลับมาพาผมกลับมาผมกลับไป
วางอันตีแล้วเต้ วางวงต้องหลังไอ้ป๊อตวางวงต้องหลังไอ้ป๊อต
กดแทงไม่ติด
โอ้ย
นั่นดิเฮียแข่งต้นเกมด้วย ก็เลยมันกลับบ้าน หรือว่ากูควรเอาลินโคฟมาวะ
วางวงไว้หลังๆเซเนสนะ โอ้เซเนสกูจะแตกไหมเนี่ย
พอเลยวะ
โอ้ไม่ว่าไอ้วางวงไม่ต้องข้างป้อมนะ กูปิดป้อมให้กูปิดป้อมให้
ต้นมาหาดูดาเมจ
เอ้าไม่รอด
เฮ้ยเต้เต้จบบ้านแล้วเหรอ
ไม่รอดกลับเข้าวงไอ้เหี้ย
อีกกลางเข้าอีกกลางเข้า
โอ้ผมอยากไป
นัวเกินอะไรวะเนี่ย พลังไม่มีปิดป้อมนะ
พี่ปอพี่ปอ
<laughs>
โอ้อะไรเนี่ย
นัวเนียนัวเนียกันจัด
โอ้อยู่ก่อน
สนุกอยู่ตานี้สนุกดี <laughs>